จากนโยบายพลังงานของรัฐบาลที่มุ่งจะกำกับราคาพลังงานให้มีราคาที่เหมาะสมและมุ่งสู่การสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2556 เป็นต้นมาในทางปฏิบัติประชาชนเองก็ยังเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายการปรับราคาก๊าซ LPG และมาตรการการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย
ผมอยากรู้ว่าผมจะมีคุณสมบัติแบบไหนผมจะไปยื่นเรื่องจะขอใช้แก๊สในราคาถูกได้
สำหรับครัวเรือนผู้ที่มีรายได้น้อยนั้นต้องเป็นครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งในเขตและนอกเขตเทศบาลและครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าจริงเฉลี่ยไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนในปี 2555 หรือย้อนหลัง 1 ปีและร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารที่ใช้ก๊าซ LPG ขนาดถังไม่เกิน 15 กิโลกรัมและมีพื้นที่ทำการค้าไม่เกิน 50 ตารางเมตร
ไม่ทราบว่าที่เราลงทะเบียนไปไม่รู้ว่าจะได้ส่วนลดเป็นกิโลละกี่บาทนะคะ
สำหรับครัวเรือนผู้ที่มีรายได้น้อยจะได้สิทธิช่วยเหลือไม่เกิน 18 กิโลกรัมต่อ 3 เดือนโดยใช้ถังขนาดไม่เกิน 15 กิโลกรัมส่วนร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารนั้นโดยจะได้รับสิทธิตามจำนวนที่ใช้จริงแต่ไม่เกิน 150 กิโลกรัมต่อเดือนโดยใช้ถังขนาดไม่เกิน 15 กิโลกรัมทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับซื้อก๊าซในราคาเดิม
แล้วราคาก๊าซ LPG จะขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ
ราคาก๊าซ LPG จะปรับขึ้นเดือนละ 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมจากราคา 18 บาท 13 สตางค์ต่อกิโลกรัมจนถึงราคา 24 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัมภายในปี 2557 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 02 129 3344 หรือศูนย์บริการร่วมกระทรวงพลังงาน 02 140 7000 เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.lpg4u.net